건!
ก้อน
건!
ก้อน
놔, 여기 앞에 놔, 앞에 놔.
ก้อนใหญ่มากลูก
똘똘 말아야 돼, 똘 똘.
이 런 것 도 ก้อน이라고 부르거든요.
아, 그래?
เออเออเออพี่ว่าเดี๋ยวพี่กินของแทรินดีกว่า
네. 네. 태린아,
เออเออ
언제까지 할 거니?
เออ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 
คุณพ่อถามไทรินว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
อ่ะเนี่ยหนูใช้มือหยิบได้เลยเพราะหนูใส่ถุงมือ
손으 로 집어도 된대요, 태린 아.
เพราะหนูใส่ถุงมืออยู่แล้วลูกเออ
왜냐면 장갑 꼈으 니까.
เออ
어디가, 어디 가?
วางได้เลย อ่า
잘했어.
เออเออ
꽉, 태호야, 꽉꽉 해야 돼. 여기 꽉꽉 해야 돼. 꽉, 꽉.
ก้อนก้อน
꽉 꽉 แปลว่าแรงๆ
꽉, 꽉, 꽉.
อ๋อแรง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 
발통 보여줘. 꽉, 꽉.
ไหนโชว์
ทีนี้ถึงตอนม้วนต้องให้คุณพ่อช่วยไหมลูก
여기 도와드려야 될까요?
네, 아, 태린이는 할 수 있을 것 같 은 데.
อ๋อเทรินทำได้
อ๋อแทรินทำได้เอาวะเราจะได้กินแล้วเว้ยโอป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแทโอเราไม่คุยกันตั้งแต่ขึ้นมาถึงอยู่ดีทำไมมาเรียกว่าโอป้าเหมือนแทโอจะต้องการอะไรบางอย่าง
อาป้าอาป้าแปลว่าพ่ออาป้า
เอาละ อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าเรียกพี่ให้พี่กินคำมันใหญ่ไปนะลูกนะเอออ๋อให้พ่อกิน
나 안 먹어.
พ่อไม่ทาน
เออเออเออแน่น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 
태호야, 올라 와봐.
เออเออ
보여줘야 돼. 예쁘게.
เออโอ้
네. 태호야, 네 거 보여줘.
very good
네 거 보여 줘.
잘 했 다.
อ่า
네 거 보여줘.
ไหนโชว์โชว์โชว์ของเทโอด้วย
네.
เออเออ
이게 남처가 샌드위치 같아, 샌드위치.
ฮะ
อันนี้เหมือนแซนด์วิช
네.
เออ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 
여기는 김밥 이고.
อันนี้คือกิมบับ อันนี้คือแซนด์วิช
ครับ
네.
เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานขึ้นมาเป็นคนหั่น
네. 누 가 먹고 싶었어요?
ใครกินบ้าง
เมื่อกี้
<laughs>
เอางี้เพื่อการที่ผมขอเป็นตัวแทนในการเสี่ยง
어?
อ๋อ 이 따가 칼 로
ตายก่อน
어, 아이, 아이, 놔, 놔, 놔. 안 돼.
ฮะ ห้ามมีดห้ามเล่น
안 돼.
เดี๋ยวเราจะให้คุณพ่อเป็นคนหั่นแล้วกัน
우리
네.
아버님이 썰어주시면
네, 네.
일로 오 세요.
โอเค
오 케이.
อ่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อหั่น
이제 아빠가 썰어주실 거예요. 칼은 위험하니까.